ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินขอนำเสนอนะคะ ซิ่นหมักโคลนผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณสมบัติของซิ่นหมักโคลนนะคะ ก็คือเป็นผ้าเนื้อนุ่มนะคะ ทิ้งตัว สวมใส่เย็นสบาย สัมผัสสบายผิวนะคะ การันตีเนื้อผ้าดีและสีไม่ตกผืนนี้บุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวครูรินจะขออธิบายนะคะ ทีละส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ นะคะ มาดูที่หัวซิ่นค่ะ หัวซิ่นนะคะเป็นผ้าหมักโคลนแท้นะคะ มีความเฉดคุมโทนเดียวกันกับตัวซิ่นเลยนะคะ ซึ่งตัวซิ่น ผ้าที่ดีจะมีความเงาวาวคล้ายไหมแต่ดูแลแบบ ฝ้ายทั่วไปนะคะ นี่คือลักษณะของผ้าผืนนี้ค่ะ จะมีความเงาวาวต้องกับแสงเล่นกับแสงแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งการจะหาผ้าเนื้อดีๆ ฝีมือดีๆแบบนี้นะคะ คุณลินบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะ มาดูที่บริเวณเชิงค่ะ เชิงเป็นเชิงลายสี่ขอนะคะ เป็นงานยกของสุโขทัยค่ะ ใช้สีกะปินะคะ คุม สไลด์กับสีเทาฟ้าแบบที่ท่านเห็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆค่ะ นี่คือทั้งผืนค่ะ มีการคุมโทนแล้วอย่างดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวคุณลินพาไปชมข้างหลังค่ะ ข้างหลังของซิ่นนะคะ มีการเย็บติดกันไว้เป็นวงกลม เรียกว่าเย็บบ่วงไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่นุ่งซิ่นเป็น คุณสามารถนุ่งซิ่นได้เลยบริเวณนี้ค่ะ ก็เวลานุ่งก็จะเก็บหลบไว้ด้านในนะคะ อันนี้คุณลินเอาไว้ด้านนอกเพื่อให้คุณเห็นว่าเราเย็บติดกันไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ ข้างในนะคะซับผ้ากาวบุแบบนี้เลยสีชมพูกะปินะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะคะ ซึ่งผ้าเนี่ยค่ะขนาด หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่คือผ้าซิ่นหมักโคลนทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยบุผ้ากาวค่ะ การันตีว่าสีไม่ตกนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ผืนนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ทักถามไถ่มาค่ะ กดคำอธิบายครูรินมีช่องทางต่างๆให้คุณได้เข้ามาติดตามกันนะคะ ตามที่คุณสะดวกเลยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แม่ค้าพูดง่ายใจดีแล้วก็ยินดีตอบคุณทุกๆคำถามค่ะ สำหรับวันนี้รีวิวนะคะผ้าซิ่นหมักโคลนลาย นี้นะคะ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ